รองประธานและเลขานุการคณะกรรมการจัดกิจกรรมคณะกรรมการจัดกิจกรรมเดินวิ่งโอลิมปิก 2023 ครับที่ท่านอื่นนะดร
ดรธีระอาจจะ
ที่ นะประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นที่ทราบดีมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว นะครับ แล้วก็ผมถือว่าเป็นเกียรติแก่จังหวัดเผยแพร่นะโดยเฉพาะมีการเฉลิมฉลองนะการสื่อสารนี่ก็สำคัญการวิ่งไปไกลๆเนี่ย เกิดมีเหตุอะไรขึ้นมาในมุมมองของสังคมชุมชน นะแล้วก็โดยเฉพาะต่อยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์จังหวัดเรานะส่วนราชการนะต่างๆนะช่วยกันสนับสนุนเพื่อไปต่างๆนะไปทบทวนไปเตรียมความพร้อม
ประชุมนะฮะก็จะได้มีการมอบหมายแบ่งภารกิจตามคำสั่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้มีคำสั่ง
ครับมีท่านใดจะแก้ไขอะไรไหมครับ
เราพร้อมนะประเทศไทยพร้อมนะการที่จะเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เนี่ยมาจัดโดยประเทศ
ปัจจุบันแล้วก็ จะ ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆครับ ส่วนในเรื่องของบริเวณสกายวอล์ก ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ในเรื่องของ
ทำให้ป้ายหรือธง เสียหายนะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจ ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้อง
นะครับหน่วยงานราชการต่างๆในทุกภาคส่วนเนี่ยให้การสนับสนุนในการในทุกๆจังหวัดเนี่ย ก็ได้สรุป
หน้าที่ของโรงพยาบาลท่าม่วงโรงพยาบาลด่านแล้วก็โรงพยาบาลบ่อพลอยนะครับ แล้วก็จะ
สำคัญ นะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือจากช่วยเหลือ นะโดยเฉพาะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะใครที่มีวิทยุ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
ที่จะเป็นมอเตอร์แลนด์แล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างๆจากมูลนิธิ
ที่ทางเข้า ทางออกของศาลา60 พรรษานะครับ ทีนี้อีกผู้ประกอบการร้านค้าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็เราก็จะเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการที่เราได้ปิดถนนในการจัดกิจ
ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็เรื่องของการแถลงข่าวก็กำหนดวันนี้ทางการ
เพราะนั้นก็ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ที่เพราะว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อน ภาพตรงนี้มันก็ไม่ดีไม่นั้นก็ทีมงานจังหวัดให้เข้มแข็ง ก็เป็น